ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งไทยพระใหม่นะ มื้อนี้เอา พระปิดตานะครับ ของหลวงปู่สอขันติโกนะครับ วัดโพสีนะครับ รุ่นนี้เห็น เขาสร้างปี หกหนึ่งครับผมประมาณหกหนึ่ง <coughs> นครพนมนะ พระดีนะครับ พระดีนะครับหลวงปู่สอนี่เพิ่นละสังขารไปโดนแล้ว เลยเอามาให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผมว่าเป็นเนื้อทองแดงแหละเพราะว่า เนื้อทองแดง ไม่ค่อยนะครับ งามนะ หลวงปู่สอ ข้างล่างนี่สิเป็น เป็นยันนะเป็นอันนี้เป็นยันอิหยังบ่ผมบ่ฮู้จักนำเด้อ ผู้ใดฮู้ก็บอกนี่ นี่นะครับ ส่วน ส่วนตัวที่ผมเบิ่งนะ ผมสิเบิ่งนำแบบ เนื่องจากเป็น รูปหล่อนะครับ เนื่องจากเป็นรูปหล่อ อย่างน้อยต้องมี จั่งใดล่ะ เป็นคือจั่งว่า มันเดือดอะ โลหะมันเดือดอะ นี่ นี่นะครับสิเป็นเม็ดจั่งซี้นะ เม็ดกลมๆนี่นะจะเห็นบ่ นี่ เม็ดสิอยู่หม้องนี้นะครับ เม็ด นำองค์พระต้องมีนะครับ นำองค์ ต้องมีนะ คันสิเรียบๆเลยนี่เป็นไปบ่ได้ครับบ่บ่บ่ธรรมชาตินะ นี่นะครับจุดหนึ่ง อยู่แขนนี่ก็จุดหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีจุดหนึ่ง บ่ตายตัวนะครับ ไอ้ที่เป็นจุดๆจั่งซี้บ่ตายตัวนะ แต่ว่าต้องมีนะครับต้องมี เบิ่งความงามเบิ่งนิ้วครับเบิ่งเล็บ ความละเอียดนี่ต้องแบบ ต้องมีนะ เนื้อสิออกเป็นรุ้งผิวรุ้งระยิบระยับจั่งใดนี่แหละครับ นี่นะครับเนื้อผิวสิเป็นจั่งซี้นะครับ เป็นคือผิวมะระนี่นะบ่ได้เรียบจนเกินไป ข้างล่างนะครับ ข้างล่างสิตอกนัมเบอร์ไว้ แล้วก็ตอกโค้ด โค้ดตัวนี้เอิ้นอิหยังบ่บ่รู้จักเด้อแต่ว่าโค้ดต้องเป็นแบบนี้นะครับ number เลข number อันนี้ผมว่าเป็นรอยตะไบที่เขาแทงออกนะ น่าสิเป็นสายชนวนขึ้นมาจั่งซี้เขาเอามาต่อจั่งซี้ต่อใส่หุ่นเทียนนะผมว่า แล้วเขาก็ตัดออก แล้วก็เอาตะไบมาถูป่ะให้เรียบๆนะตำหนิบ่ค่อยหลายครับ ให้สังเกตว่าพระหล่อนี่ส่วนใหญ่สิเป็นคล้ายๆกันเบิดครับ โอ้เบิ่งผิวนี่รุ่งเลยนะครับ เป็นรุ่งเป็นระยิบระยับเลยให้สังเกตเบิ่งนะครับอ่าสิเป็นเม็ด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 ซุมนี้ต้องมีนะอย่างน้อยต้องมีนะครับ เอาครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้อาจจะสั้นแหน่เพราะว่า รายละเอียดบ่บ่ค่อยหลายเท่าใดนะครับ รายละเอียดบ่ค่อยหลายหนึ่งต้องเบิ่งพิมพ์พระแบบชัดๆเลยจำให้แม่นๆนะครับทรงพิมพ์ต้องเป็นแบบนี้นะคันเหนือกว่านี้ก็คือว่าเจ้าถูกปลอมแล้ว เม็ดพระศกบ่เขาเอิ้นซุมนี้ต้องกลมบล็อกเลยนะครับ กลมชัด ลึกนะครับบ่ตื้นนะครับบ่เบลอนะครับ ต้องชัดเลย หูสองฝั่งนะครับนำมือนำสิเห็นเป็นนิ้วเลยนะครับสิเห็นเป็นเล็บเป็นนิ้วเลยนะครับผมฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณอีหลีผู้ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไปแล้วครับ